เพื่อนๆเคยไหมครับเปิดคอมทำงานอยู่ดีๆนะครับยังไม่ทันกดเซฟงานหรือว่าเล่นเกมอยู่ดีๆก็เครื่องดับไปเฉยๆเลยนะครับแล้วก็รีสตาร์ตกลับมาเองแบบงงๆนะครับบางคนเล่นเกมบางคนเป็นหลังอัปเดต Windows นะครับบางคนเป็นโดยที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับวันนี้เราคลิปในวันนี้นะครับผมจะมาพาเพื่อนๆหยุดวงจรที่น่ารำคาญนี้นะครับก็คือไม่ว่ายังไงตามก็ตามมันจะไม่ให้เครื่องเรารีสตาร์ตนะครับผมเราจะได้วิเคราะห์ด้วยว่าที่มันโปรแกรมมันค้างหรืออะไรเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรนะครับผมส่วนรายละเอียดและวิธีการที่ต้องทำเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับรู้มากออนไลน์สวัสดีครับโอเคครับวันนี้จะมาแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์รีสตาร์ทเองแบบไม่ได้บอกไม่กล่าวกันนะครับผมซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นได้ก็มาจากหลายสาเหตุนะครับทั้งจากระบบ Windows เองหรือบางครั้งเป็นคำสั่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับผมจะมาแนะนำ3วิธีหลักนะครับที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์หยุดรีสตาร์ทแบบอัตโนมัตินะครับให้กลับมาใช้งานคอมพิวเตอร์ได้แบบไม่ต้องกังวลนะครับโอเควิธีแรกนะครับปิดการรีสตาร์ทอัตโนมัติเมื่อระบบล้มเหลวนะครับผมวิธีการนี้คือจริงๆถ้ามันขึ้นจอฟ้ามันก็จะรีสตาร์ทเองเลยนะครับแต่ว่าอันนี้อาจจะให้จอฟ้ามาปุ๊บเราอาจจะได้เห็นว่ามันขึ้นโคดอะไรเราจะได้ถ่ายรูปทันนะครับไม่ต้องรอการรีสตาร์ทครั้งหน้าอย่างงี้ครับถ่ายรูปทันเพื่อเอาไปวิเคราะห์ต่อไปนะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผมมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหานะครับว่าเครื่องทำไมถึงรีสตาร์ทนะครับแต่เป็นการป้องกันไม่ให้เครื่องรีสตาร์ทโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเท่านั้นเองครับคลิปในวันนี้นะครับโอเคมาให้กดปุ่ม Windows แล้วก็ R นะครับผมหลังจากนั้นพิมพ์คำว่า sysdm นะครับ sysdm นะครับแล้วก็ .cpl ครับ cpl ครับแล้วก็ Enter ครับให้มาตรงแท็บ Advanced นะครับผมแล้วก็หัวข้อ Set Startup and Recover นะครับด้านล่างนะครับกดไปที่ Setting นะครับผมให้ติ๊กคำว่า Automation Restart All นะครับก็คือติ๊กตรงนี้เลยครับแล้วกดโอเคได้เลยนะครับวิธีนี้ก็จะช่วยให้คอมเราไม่รีสตาร์ททันทีเมื่อมีเกิดอาการไม่ว่าจะเป็นเครื่องค้างหรือว่า Blue Screen นะครับแต่จะยังค้างอยู่ให้เห็นหน้าจอ Error นะครับเพื่อเราจะได้เอาปัญหานั้นไปแก้ไขต่อไปนะครับเพราะบางทีมันจอฟ้าปุ๊บมันรีสตาร์ทเลยแบบที่ผมบอกครับผมก็กด Automatically Restart ตรงนี้นะครับกดโอเคครับกดโอเคครับผมเท่านี้เลยนะครับก็วิธีแรกนะครับคอมพิวเตอร์เราก็จะไม่รีสตาร์ทด้วยการ Error ของคอมพิวเตอร์อีกแล้วนะครับ ต่อมานะครับวิธีการปิดการรีสตาร์ทอัตโนมัติหลังอัปเดต Windows นะครับหลายครั้งครับเราทำงานอยู่แต่เราลืมไปว่า Windows มันอัปเดตอัตโนมัติด้วยนะครับมันก็จะอัปเดตเสร็จปุ๊บมารีสตาร์ทเลย เรายังไม่ได้เซฟงานเลยนะครับหรือว่าเรายังไม่ได้แบบ เล่นเกมค้างอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็น่าหงุดหงิดพอสมควรนะครับ โอเค นี้เราจะมาตั้งค่ากันนะครับก็มาตรงที่ Setting ครับผม Start นะครับแล้วก็ Setting ครับ เรามาหัวข้อ Update and Security ครับ มาที่หัวข้อ Windows Update ครับ แล้วก็มาตรง Advanced Option นะครับผม Advanced Option นะครับ จากนั้นให้ปิดสวิตช์ตรงหัวข้อ Restart the device as soon นะครับผม อันนี้นะครับ Restart the device this device as soon as possible ตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะเป็น off อยู่นะครับอาจจะเป็น on อยู่นะครับให้กดเป็น off นะครับผม อันนี้ผมปิดไปตั้งนานแล้วนะครับมันเลยจะไม่เหมือนของเพื่อนนะครับบางคนอาจจะตั้งเอาไว้นะครับเพียงเท่านี้นะครับ Windows ก็จะไม่รีสตาร์ทเองทันทีอีกต่อไปนะครับเมื่อWindows Update เสร็จนะครับ บางทีตัวนี้เราตั้งเป็นอัตโนมัติใช่ไหมครับเนี่ยอัปเดตเสร็จปุ๊บ 100% เห็นไหมครับเครื่องผมมันไม่รีสตาร์ทนะครับมันต้องรอก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับในวิธีที่2ครับ ต่อมานะครับปิดคำสั่งลับใน Task Scheduler นะครับวิธีนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเพราะมันอยู่ลึกในระบบนะครับแต่มักเป็นตัวต้นเหตุเลยนะครับให้เครื่องเรารีบูตหลังอัปเดตนะครับผม ให้พิมพ์ในช่องค้นหานะครับเพียงคำว่า task scheduler นะครับ ที่ ASK แค่นี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ ให้กด Run as admin ไปเลยครับ มาตรงหัวข้อ task Scheduler Library ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรง ย่อลงมานะครับกด Microsoft ครับ แล้วก็มาหัวข้อ Windows ครับ แล้วก็อัปเดตนะครับหาหัวข้อคำว่าอัปเดตครับ แล้วก็มาตรงหัวข้ออัปเดตนะครับ อัปเดต Orchestrator นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม เมื่อมาในหัวข้อนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่า Reboot ที่ไม่มีตัวหนังสือด้านหลังเลยนะครับถ้ามีคำว่า Reboot นะครับก็ กด ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็กด Disable ไปได้เลยนะครับกดตรงนี้ก็ได้นะครับกด Disable ไปได้เลยนะครับแต่นี่ผม Enable ไว้อยู่นะครับผม ขออภัยครับอันนี้ผม Disable ไว้อยู่แล้วนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องมี Disable อีกนะครับแต่มันไม่ได้ใช่2ข้อนี้ครับมันจะเป็น Reboot อย่างเดียวเลยครับ ใครบางรุ่นมันจะไม่มีนะครับใน Windows 10 บางรุ่นจะไม่มีนะครับผมหรือ 11 ก็ตามนะครับจะไม่ได้ขึ้นเหมือนกันทุกอันนะครับถ้าไม่มีก็แปลว่า คอมพิวเตอร์ของเพื่อนมันจะไม่รีบูตเองอีกแล้วนะครับหลังจาก Windows Update นะครับผม ปิดในขั้นตอนที่ 2 ก็อยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ของผมก็เช่นกันนะครับ ใน Windows ของผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับผม แต่ถ้าใครมีอยู่ปิด Reboot อย่างเดียวก็อย่างที่ผมบอกครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ Disable ไปได้เลยนะครับ อันนั้นเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับ คอมพิวเตอร์ของเพื่อนก็จะไม่ถูกบังคับรีสตาร์ทแบบอัตโนมัติจากเบื้องหลังอีกต่อไปแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ การที่คอมรีสตาร์ทเองนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องทนนะครับ บางที Windows มันคิดว่าการรีสตาร์ทมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ แต่ว่าเราก็อยากจะหาสาเหตุมันก่อนว่ามันรีเพราะอะไรนะครับผม ได้เห็นก่อน ก่อนที่มันจะดับเครื่องจะดับไปก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้มาแก้ปัญหาต่อไปนะครับ ก็ไปลองทำตามกันดูนะครับ 3 วิธีนี้นะครับจะ ควบคุมเครื่องเราได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไม่มีรีสตาร์ทกวนใจแบบไม่รู้ตัวอีกแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องรู้มากออนไลน์เอาไว้ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปแบบไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงมาได้นะครับ ผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆทราบกันต่อไปในอนาคตนะครับ คลิปนี้จบแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ